เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้มาเขิงถ่านเด้อพี่น้อง เห็นดงอันนี้ มาเขิงเอาเศษถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เขิง เห็นบ่พี่น้อง เขิง เฮาสิมาเขิงเอาเศษถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโรงงานเพิ่นรับซื้อพี่น้อง เพิ่นเอาไปบดถ่านพี่น้องเอ้ย กระสอบละ 70 บาทพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ หรือ 60 บาทนั่นเองพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย ถ่านถมไว้เป็นไดน้อ พี่น้อง ถ่านขาว บ่าวดงใหญ่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ลงหมดนะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ได้ละบาดนี้ เห็นบ่พี่น้อง เขิงถ่าน โหย มันใกล้ๆ บ่ได้ดอกนะ เห็นบ่น้อง เขิงแล้วมันจะเป็นก้อนบักใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เขิงแล้วแหละ เก็บใส่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ก้อนใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังวะติ ไอ้มันตกลงมาจากเตาพี่น้องเอ้ย เวลามันติดแล้วเตามันตกมา พอดีบ่าวดงใหญ่ส่วนๆ แล้วก็ถมไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้ถ่านใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาเป็นเศษมันพี่น้องเอ้ย คิดเป็นเศษมัน ถ่านมุ่นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นเนาะ อย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเศษถ่านมื้อนี้ มีโรงงานเพิ่นเอาไปบดพี่น้อง บ่าวดงใหญ่เลยหาได้รายได้พิเศษพี่น้อง ลูกน้องบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ลูกน้องจักไปไสเบิดดอก ไปธุระปะปังไผมันพี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่บ่ซีเรียสดอก เห็นบ่ เตาก็ยังควันตวดเตียดตวดเตียดอยู่พี่น้อง 3 คืนแล้วพี่น้องเอ้ย อีว่าเตะอีก 6 มื้อจั่งสิเอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮามาเก็บเศษถ่านซะก่อน เบิ่งต่อพี่น้องเอ้ย เก็บเศษถ่านมาเนี่ย เมื่อย หักได้น้อยเดียว <laughs> ไอ้เศษถ่านตกลงมา บ่าวดงใหญ่ถมไว้พี่น้อง มื้อนี้มาเขิงเอาพี่น้อง เบิ่งอันต่อไปพี่น้อง เนาะพี่น้อง เถิงเลยทีนี้ เนาะพี่น้อง เถิงแล้วก็เก็บไป บ่าวดงใหญ่ว่าบ่ได้ผลนะในกาว อืดมันตันพี่น้อง มันได้ขี้ดิน ถ่านขาวพี่น้องเอ้ย ไม้ถ่านสุกดีเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ถ่านหลายเติบ เห็นบ่ล่ะหม่องนี่ เอามาเบิ่งก่อน เป็นหน้ามืด มืดแท้เนี่ย ไอ้ เก็บถ่านพี่น้องเอ้ย หาอาชีพเสริมจักหน่อย บ่าวดงใหญ่มักเด้อพี่น้องเอ้ย ใจชอบเผาถ่านพี่น้องเอ้ย ท่านใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เตาถ่าน ทำใจบ่สู้หลายก็เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เตาถ่านมันเมื่อยมันหยังเด้ ตัดไม้มันหยัง ควัน โอ้ย สารพัด บ่าวดงใหญ่มักอาชีพนี้พี่น้องเอ้ย กำไรก็บ่หลายดอก พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อนมให้ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ นมลูกสาว นมลูกสาวบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องเอ้ย อายุหากะ 3-4 ขวบ 4 ขวบกว่าพี่น้อง สิ 5 ขวบแล้ว 5 ขวบ โอ้ย ก็แม่นเว้ายาก อย่าลืมพี่น้องมาเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาสิไปควัดเอาถ่านในกระป๋องก่อน เฮาถมไว้มื้อเช้าในมอดบ่บุ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ถ่านในกระป๋องพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเทเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ขาวเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่งให้เบิ่งเลยนี่ นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ย ถ่านขาวเด้อพี่น้องเด้อ ถ่านบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ ขาว เห็นบ่พี่น้อง ถ่านบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย เอามาสองสอบพี่น้องเอ้ย นั่น สิได้อยู่สองสอบ แม่นเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย กองโต้นไอ้เต้น เห็นบ่ กองใหญ่ๆ โนนๆ นี่แม่นเบิดเลย บ่าวดงใหญ่ถมเมี้ยนพี่น้อง พี่น้อง พุ้น อันนั้นก็แม่นพี่น้อง ที่พี่ ที่พุ้นก็แม่นอยู่ หม่องป๋องน้ำมันเครื่องนะพี่น้อง เห็นบ่ แม่นเบิดโนนนี่พี่น้อง บ่าวดงใหญ่ถมไว้ เอาออกมาจากนี่เด้อพี่น้องเลย ถม เห็นบ่ ยังมีแดงๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นะ เห็นบ่ นั่นฮูนะ ยังมีแดงๆ อยู่ข้างใน บ่ได้ เพราะว่าบ่าวดงใหญ่อัดไว้อยู่นี่ บ่ได้ส่วนเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แดงๆ แนมเข้าข้างใน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวถ้าสรุปเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้จักสอบเด้อพี่น้อง บ่าวดงใหญ่เก็บเบิ่ง เฮาถ่ายตลอดแบบซี้ มันก็ยาว คลิปมันสิยาวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ 10 นาทีกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ถ่านขาวเห็นบ่ ถ่านขาวแกร่งกว่าถ่านดำเด้อพี่น้องเด้อ ถ่านขาวนะ เอาดังไฟหุงต้มให้ได้ดนพี่น้องเอ้ย ถ่านขาว เปรียบเทียบกับถ่านดำละสองเท่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ บ่าวดงใหญ่เก็บใส่ดง เห็นบ่พี่น้อง แล้วเขิงขี้เถ้าออก ถ่านขาวหมายความว่าจั่งใดวะติ อันเฮาอบไม้ในเตานี่พี่น้อง นี่ อบไม้มันไหม้แล้วพี่น้อง มันตกลงมาข้างล่างนี่ ตกมาข้างล่างแล้ว แล้วก็ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ยังให้มันไหม้ ให้มันเบิด บ่มีควันมีหยัง ให้มันแดงจุลึอยู่พี่น้องเอ้ย ให้มันแดงแบบแดงหมด ไหม้หมด บ่มีควันมีหยังพี่น้อง เฮาก็มาขุดขุมและถมพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอิ้นถ่านขาว แกร่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ่านขาวแกร่งขนาดเด้อ เวลาดึง นึ่งข้าวนะพี่น้องเอ้ย ทำกับขงกับข้าวแล้วก็ยังบ่เบิดพี่น้อง ยังแดงอยู่ ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้ว บ่าวดงใหญ่สังเกตเบิ่งมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย แกร่งอีหลีพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่าวดงใหญ่สนใจก็เลยมาเก็บพี่น้องเอ้ย พระเจ้าก็ยังรับซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เศษถ่านก็ได้ ไอ้สอบละ 60 บาท หรือ 15,000 กีบนั่นเองเด้อ 15,000 เด้อพี่น้องเด้อ สอบละ 15,000 กีบพี่น้องเอ้ย สอบเขาเจ้ามาให้เองเด้อพี่น้องเด้อ ก็แม่นซื้อไปทั้งสอบกับสอบเฮาเองก็ 16 พี่น้อง 16,000 กีบ หรือ 16,000 พี่น้องเอ้ย เพิ่นโรงงานเพิ่นมาเปิดพี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่ก็เลยมาหาเก็บไปขาย กะเบิ่งสิได้อยู่ติสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้อีดอก <laughs> เอามาสองสอบพี่น้อง นี่นะสอบนะ สิได้อยู่ที่ 120 มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอได้ค่าน้ำมันมาพี่น้องเอ้ย บ่าวสนใจ บ่แม่นบ่าวสนใจ บ่าวดงใหญ่ชอบเด้อพี่น้อง อาชีพนี้ อาชีพเผาถ่านขายพี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่ชอบมักว่าซั่น ผู้หลุมน่ะก็ยังแม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้เบิดละทางนี้ เห็นบ่ ขาวอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เอิ้นถ่านขาวถมถ่านแบบไหม้สุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวมันสิได้บ่ล่ะ สองสอบมื้อนี้ สรุปแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ไล่แล้วก็เป็นสอบหนึ่งพอดีพี่น้อง ได้ละอันละเครื่องสอบพี่น้อง มื้อตื่มเอาอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านอยู่เฮือนยังมีอีกอยู่พี่น้อง พอดีได้สองพี่น้องเอ้ย มื้อตื่มเอาอยู่เฮือน <laughs> อยู่เฮือนก็เก็บไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นอันนี้ล่ะ ได้สองสอบก็ 120 แล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ให้เบิ่งเตาเบิ่งจะคาวก่อน เห็นบ่พี่น้อง เตาควันกุ้มเทพอยู่พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งคักๆ พี่น้อง บ่ทันได้เบิดควันพี่น้องเอ้ย ควันเห็นบ่ ควันออกสีฟ้าๆ แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ก็ปิดไว้บ่อน เห็นบ่พี่น้อง ควันบ่อนอื่นบัดยังขาวอยู่ เห็นบ่พี่น้อง ควันฮูนี่มันยังขาวอยู่พี่น้องเอ้ย เตาอีวาเตะตัวนี้พี่น้อง บ่ทันได้เอา ทันได้จกเอาถ่านพี่น้อง คลิปนี้จบกันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จบส่ำนี้ละ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปจักสิจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปก็เลย สุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองพี่น้องเอ้ย ไปละบัดนี้ บ๊ายบาย